สบายดีทุกคนเนาะมื่อนี้พบกับไรเงาโกนโอวยโกนอวยเซเน่เมื่อนี้มันบ่มียังไงแต่พี่แต่ยอยากมาลิดน้ำมูลเนะเาะก็เลยมูลเลยว่าจากาบ้านเดียวกันเนาะที่อยู่เวียงจันทน์นลำกันเนาะฮาก็เจอกันครั้งแรกม,มายูนีก็โดนเติบเนาะหกเจ็ดปีละเอาทักทายขเข้าเจไหมอ่าสบายดีทุกคนสบายดีสบายดียดซื่อยังนี่นะ <laughs> <laughs> ซื้อละจังใดลืมลวบาภาษาเฮานะโอ้อไปอยู่ประเทศใดยู่เมืองใดก็บ่ลืมดอกภาษาบาลเฮาส <ๆ S 1> ิ่เลยก็ไดส้สีสิทามบึงมาเขามากินขเข้าภาษาบานได้ไหนจงกินเข <laughs> น้าเนาะเพะวมา ทิมกวนโอยเนาะกวนโอยก็คือเป็นโซนเผ่าหนึ่งของของภาคใต้เนาะก็เลยอยากอยากมาบอกภาษาภาษาโอยให้ฟังเนาะบ่ได้บ่ไดายเบาด้นนะม่นได้เว้าเว้าล่าตลอดเนาะอยู่เวียงเว้าล่าตลอดแม่นล่ะคือว่าเฮาอยู่นี่เนาะบ่ได้เจอคนตัวเองเนาะสไล,ลเฮาเจอมีแต่มุกคู่ทั้งบางทีทางบ้านเนื้อบ้านไตก็อยู่นํากันสไล,ลบ่ได้เจอคนแาบเดียวกันเนาะเลยเลยบอดายบ้าภาษาโอยเอาเขาลองเขาลองลองสปีกบอกถามเลยเจอแล้วจะบอกอะไรกับอีหยังวะ เอาอันซือบัวตอนแรกนี่เจ้าสิกินเขากับหยังเอาแล้วบอกภาษาอัยว่าเนี่ยแหละตอนแรกเจ้าสิกินเขากับหยังบอกคิดออกเยอะวะแต่วาดได้เหมือสีคิดบ่ได้มาโนเลสกระบอกใยญกหน่อยหนึ่งเนาะตอนแรกสิกินเขากับหยังเานมาโน ดีๆทำมาจ้องจ่ามาโนอิ <bulun> ่งทำมาจ้องจ่าเออมาโนอิ่งทำมาจ้องจ่าแปลว่ามื่อแรกจ้องสกินเขากับหยังหรือว่าอิ่งทำมาจ่ามาโนก็ได้มันเป็นมันเป็นแบบประโยคปีนเนาะเอออิ่งทำมาจามาโนอิ่งทำมาจ้องจ่าเนาะเข้าใจบ่าเข้ามาจ้องแปลว่ากินเนาะจ่าก็คือแบบสิ่งคลองอย่างเขาหยังอย่างเนาะแบบประเภทอาหารจจ้องากะ จ้ากับจองกันมันเป็นคำอันเดียวกันคือกินเนาะเอาคำที่สองคำที่สองถามว่าถามว่าอะมึงก็ถามเอามึงอยากหูมึงก็ถามาถามว่าถามว่าอย่าง,ะาางไะเจาะโนเปให้มาตกเอ่อตอนแรกนี่สีปไปใส ตอนแรกนี่ยสิไปใส่ตอนแรกเปย์ฮามาตอบมโน่ปย์ฮามาตอบคอยกระตอบว่าเอามาตอบเริ่ม,มน้ำมูตอนแรกนี่โจทยสิไปใส่เป็ภาษาอวยมป็ว่ามาโนมาโนก็คือตอนแรกเนะเาะแปล์ฮามาตอบเามาตอบโจทยสีไปสวัสดีคตอบม,มาโน่จทยสิไปใส่ตอนแรกโจทยสิไปใส่ก็คือ,อมาโน่จทยสิไปใส่ มนุเปมาตอกนเปมาตอกโอเคจะที่ตอบอะไรสมมูติะเขาชอบอะไรภาษาอวอะไรตาก็ขว่วยอว่วยไปว่ายบ่ด้ไปใส่ยบ่ดยไปใส่ไปว่าตาก็คว่วยขววตลกะตาก็ขว่วยขอ่วยคือมาไปยุนี่แหละเอบได้ไปใส่ยุนี่แหละตาว่วยว เกือบลืมเกือบลืมเนาะภาษาเขาน่อยอะไรบอโดนบอเพราะอะเกือบลืมแบบว่าบางคำมันกระยากเนาะบางคำมันกระหย่างบางคำมันกระย่างแต่ว่าส่วนแรกก็บปลืมดอกะอาสมพูนะข่อยสิไปอ่ากินเบียร์ตรอยังอาจะสิตอนอ้าวมาดอกเนียดเบียร์อ้าวอ้าวก็คือว่าข่อยอ้าวมาดอกเนียดเบียร์อ้าวมาดอกเนียดเบียร์แปลว่าข่อยสิไปกินเบียร์เนียดแปลว่าเนียดแปลว่า กินเนาะด้วยว่าด er oh, ื่มไปเป็นเป็นดื่มเนาะถ้ากินก็คือว่าอ่าตไปกินเขานี่เราว่าเมนประเผ็ดขินน้ำอันนี <t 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 ้ประเภทกินน้ำเป็นประมาณเย็ดเย็ดยากเย็นดื่มเนาะอ่าดื่มน้ำเย็นยังไงเออเย็ดเบียร์สินะเย็ดตาแวตาแวก็คือเราเนาะคอยเอามาดอกเย็ดตาแว่ตรงเออตาแว่ตรงก็คือเราไฮตาแวแปลว่าเราตาแว่ตรง ไปอยากกินด้วยกันแต่แบบต้องแม่ <laughs> โอ้ไปกินโดนอะไรเนาะอืมตอนตอน,ตอนเาเฮียนอยู่มอป่ายเนาะแบบโอ้ยตอนนั้นกันบนญปีใหม่นี่แต่ละห้องนี่ต้องเฮ้ยเป็นหน่วยเป็นหน่วยเนาะ<ม>หน่วยหนึ่งให้หนึ่งแล้วก็โอ้โฮมกันกินอยู่บอลเดียวกันแมนนเอาซับต่อไปซับนี่ยับต่อไปว่าสิถามกับซับเนี่ยเจ้าสิไปกับไผ เจอาสิไปกับไผเจ้าสิไปกับไผบอเอามาตอกมอราเซอสิไปแม่เอามาตอกมอราเซอเออคอยตอบเจ้าเวน้อเออว้าอดี้คำตอแต่คำถามก่อนว่าเจ้าสิไปกับไค่วแนใดภาษาซาฮามาตอกกับซาดิดีฮามาตอกแม่ก็ได้คือกันมันมันเว้วมาตอกเวเวมาตอกก็ไดเวเวมาตอกก็ไดรือ่า กับปพามาตอกก็ได้นังเขามากับเลยคืออะไรใครใส่ภาษาล่าเซียราแวมาตอกเออหรือว่าอันนี้เป็นวาจาเจ้าสิไปเจ้าสิไปกับไผ่แมนดีดีพามาตอกเออดีดีพามาตอกเออแมนดีดีบู๊ขัดเสียงหนีบมันเป็นไงเด้อดีดีพามาตอกดีดีพามาตอกแปลว่าเจ้าสิไปกับไผ่คอยสิไปกับอ่าก็สิไปกับแฟนของคอยวันนี้แหละคอยสิไปกับแฟนของคอย อามาตกับกุรอ <ett Social> ัลอามาตกับกุรากุรไปบาเฟอร์โนกุรกุรไปบาเฟอร์โนอันนี้ยากคือกันเลยเนาะหลายคนคงสิบ่ฮู้เนาะภาษาภาษาโอ้ยเนาะเพราะเป็นเป็นเผ่านึงอ่าชาแต่ว่าบ่เข้าใจผิดเด้อบ่แม่นตาโอ้ยเด้อโอ้ยตาโอ้ยกัต่างหากตาโอ้ยต่างหากโอ้ยโอ้ยต่างหากคือภาษาโอ้ยนี่จะอยู่ภาคใต้ของลาวก็คืออยู่อยู่สก้องก็มีเนาะ ยุเซกองอ่าอัตตาปือเนาะงจะมีเผาโอยแล้วก็เสีอว่าทางเหนือเขาบุ้หูเสียวว่าพวกอ่<ห>าเผาทางเหนือถ้าถึงทางเหนือเขาจะบุ้งหูนาะว่าเผาโอยมันาภาษาแบบนีเ้เขาบอกเข้าใจาบางทีบางคำมันคลายกันอยู่เด้อดเอาเมื่อเท่านี่บอกซีอันดันบอก เอาบอลบาลีมาเขาอยู่นี่บาลีเหมู่โทรหาหมู่บาดเดียวกันเดกันโทรหาเอาสบายดีเอฟซีนีหมูกันหมูกันเกินโอ้ยน้ำกันเนาะเอาเอาเอามังค่าซะหอมังค่าหอมังโอ้ยไปสิก๊ับเลยบอสก้อยยุ่ยใส่ทำมจื้อเลยอย่าตัวเขาไม่จื้อเลย เออม,มาจื้อจื้อน้องขยา<笑><笑>กงานกำลังงานนั่นอยู่ลมภาษาโอย้ยกับก็ว่าผู้บ่าวเวียดไปเหะกับนางเนี่ยทีอําเบอร์ผู้บ่าวเวียดนะฮัตใจดัมประต้าเอาเท่านี้วะหยึดก่อนเลยจะไม่ยอมอันคือน,นาใสอไรนี่นอ๋อคอยมีเคล็ดลับดีๆเนาะคอยมีเคล็ดลับดี่แมน คอยค่อยใส่ตัวนี้มาใให้ก็ส่นี่งเดือนแล้วฝากกระบอมีได้โอ้ยอย่าขายเครื่องอย่าขายเครื่องมาขายอะไรหรอเนี่ยอ้าวบางทีมีคนอยากได้เนาะแต่ว่าบ่เคยไลฟ์สดขายจยากเถื่อแต่ว่าใส่ดีแล้วเนาะเอาต่อไปเอาบอกเป็นประโยชน์เนาะเป็นประโยชน์เอาเขาลองเขาลองสปิทเขาลองบอกบอกกาะซัโดนหลุดเลยเนาะเพราะว่าเขาเลยไปกับยามใจตอสิสรุปมาให้เนาะอ่าดมอะไรอย่างสิทำยังไงเงยไปมาเนาะ ตะคงเฮียนอาจอหงเียนโอ้จังตะวสนตะวันโนตะงไห้ประมาณกแทับากเอ่อําบาพอพักอากไปหงเียนประมาณใเวลา15นาทีหงเฮียนภาษาลาวเออก15นาทีกับภาษาเอออ่าโอ้กเต็ดปวดหงเียนมหงเียน่ะเอ่อาจารปวดหงเียนเลยเพราะว่าหงเฮียนเร็มาคักะ เงตัดเงินซาตัวมีตัดเงินะตัดมือเซนเีออาตมยอเงมเขเออมืเขยมือเซนแต่ว่าคณะคิดให้คิดไปคิดมาในเงินมือเซนนี่ยฮื้อกินแต่ละมือนี่าหารวัจงแต่ละตงนี่ตัดกว่าเงินมือเซนเนี่ยพามันเมือาทิตย์ตเหในคณะจงงไงมือเซนกุ้มค่าเออกุ้มค่าโอ้โหเงินซาตไปแต่ารัตเซจงเซอารุโจงเอรแต่ยังมีส้าเงินอาราต่ไเงินกันจะมีกระยกเก็บ โอเคพอใจบอ่าห้อลมเกี่ยวกับอีกอย่างเนาะเมื่อกี้จีสรุปสั้นๆก็คือแบบพอถามเพิ่นมืออื่นสิไปใส่ก็ว่าลากันต่อไปไปฮงเรียนเนาะอยู่รงเรียนไกลบ่จากที่พักแล้วก็ว่าบอกไกลกับประมาณสิานาทีย่างไปสิบานาทีม่นบ่15นาทีหอดงเรียนแต่ห้องัก อาตอนเทียนี่ยกินข้าวยูหันบอแล้วก็่ากินข้าวยูหันแบบกินข้าวนำยูฮงเฮียนเลยเนาะแบบทำเฮียนเป็นเลี่ยอาทำเฮียนเป็นเลี่ยมเรียงข้าวสวยเซนหนึ่งเซนหนึ่งต่อเดือนกนาะบเลี้ยงฟีเนาะเลียงข้าวสวยไม่ถือว่าแบบขจัดตันเนื้อก เพราะว่าชนเผ่าลาวในประเทศลาวนี่มีหาซิปสนเผ่าเนาะหาซนะิปสนเผ่าแต่ก่อนซิปเก่าตอนนี้หาซิปสนเผนะ่าแล้วแต่ว่าเขาเป็นชนเผ่าหนึ่งที่อยู่ในหาซิปสนเผ่านั่นเนาะคือชนชนเผ่เาเผ่าโอยนะอเนาะเผ่าอยู่ใต้ประเทศลาวก็เลยมื้อนี้ก็เลยอยากเว้าภาษา ภาษาโอยเนาะแมาได้เห็นกันลายมือแล้วคิดหัวแถวว่ามูคู่กับยากได้ลูกได้ผดัวเมือ่อป้อนเนาะเมียนกแกแกเห็นอยู่ในเพจก<ร>็มีเด็มึงนี่แล้วผันเอาในขึ้นค้างเออยเน่ยอย่าบอกว่ายังคืงงบอบอออ่เอาเออกระทำอันมือหอดยามก่อนโอไม่่ต้องสัมพานเรื่องนี้ดูเอาเท่านี้ก่อนเอาอยังหููเนาะว่าเป็นแังไโอเนเอาเอฟซีแต่ว่าเอาฝากฝากฝากซองแนฝากซองแนซองยังฝากติดตามซองแน ฝากติดตามส่งในเด้อส่งคนโอยเซเนลยากหูอย่างอยากยากหูอย่างเกี่ยวกับคนโอยหรือว่าสภาพแวดล้อมหรือว่าทางบ้านทางเมืองหรือว่าภาษาอย่างเง้ถามไดเนาะใ่ามสมมติว่ามีอยู่คนประเทศใดหรือว่าทองทินใดทีว่าวบอกคือคือการคอมเมนต์ใดเนาะว่าเออบอกคือคือภาษาข่อยบอกหรือว่าคนพอคนโอยที่เราอยู่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าอยู่คามนเราอยู่อ่า กัมพูชากัมพูดี้เนาะบางทีบางทีงทพอ่อบ้าเ้าก็เป็นตระก,กูลคนลาวแท้ก็คือเป็นอ่าอ่าเป็นคอร์มนะนะคอมก็คือขมีนนั่อะไรก็เลยอันนี้เป็นคนหนึ่งที่ว่าอ่าเป็นคนสนเผาเนาะก็นเลยกันเลคนสนเผาก็คือสนเผาง่ายดีเลยเนาะ <laughs> ขายของขายของ <laughs> โอเคเอา <laughs> อย่าลืมติดตามเด้อนคนโนย์สแนลเด้อติดตามเพราะว่าห้าก็เป็น ่าเฮ็ดซองใหม่ๆเนาะคนที่ตามกันมาหลายๆโอเคอ่ะบ๊ายบายเข้าใจ